คนลุกกุ๊กกัวบาดนี่ เป็นหยังเอื้อยนั่น ฮะ เป็นอะไร เอาดูบ่ เอาเฮ็ดได้ฉบับนี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เฮ็บ ใช่ อ๋อ ดุลงบ่น่ะ
โดย
มีแต่ช่วงขี้ดินใช่เนาะ
โดย
เฮ้ย มันมีอันเดียวว่าส่วนเจ้าน่ะ
มีอันเดียวแหละ
มีอันเดียว มื้อนี้คือหนาวแท้มื้อนี้เนาะ โพดแล้วนั่งพิงแดดอยู่ก็ยังหนาวคือเก่าอันนี้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ โดย กราบทักทายสบายดี FC พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเนาะ โดย เอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็มานั่งอยู่ตามป่าตามดอนที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศมันหนาวแฮงเย็นแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมานั่งพิงแดด พิงลมพี่น้องเอ้ย เธอเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะ ก็ลงมาหาทางอ้ายคำใบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายคำใบที่ว่าพ่อของน้องออน น้องอิด และก็น้องใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ทางบ่าวแสนเพิ่นได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่เนาะ ทางต่างประเทศพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อข้าวมาสอบหนึ่งเนาะ แบ่งเป็นสองสอบพี่น้องเอ้ย 50 โล และก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็เครื่องใช้ให้น้องเพิ่น เป็นเกิบ เป็นข้าวต้มขนมนมเนยนี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นจัดชุดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เธอมื้อใดเด้บ่าวบุญเผยสิมีโอกาสได้จัดแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็แต่เฮ็ดมานี่ก็ยังบ่ได้เคยรับเป็นสะพานบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็ตะล่อนตะล่อนไปนำ ติดกับบ่าวแสนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซุมื้อซุเว็นนี่ก็ขี่รถไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางรถบ่าวเผยก็ยังบ่มีเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันนั้นก็บ่าวเผยเอามาขี่ตอนนั้นก็เป็นรถทางน้องชายหรือว่ารถทางแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปเต้นแล่นทางเฮ็ด ไปไฮ่ไปนา ไปกลนหมกกลนมัน เพิ่นก็เอาไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยก็เลยซุมื้อนี้ก็นั่งรถนำบ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามานำกันสี่คนพี่น้องเนาะ ทางบ่าวจิต บ่าวคำ บ่าวแสน แล้วก็บ่าวบุญเผย บ่าวต้าเพิ่นพาบ่าวเปียดเพิ่นเมือบ้านแม่เฒ่าเพิ่น บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ก็เรื่องเวียกงานของเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศคือสิลมแฮงกว่าเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ โดย ถ้าเบิ่งมื้อคืนนี่นะ คือสิมีหลายคนอยู่บ่ได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ย เด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ <coughs> คือเว้าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปดีๆ เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางช่องบ่าวบุญเผยเองก็ยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าพี่น้องบ่กดติดตามแล้วก็บ่เป็นกำลังใจให้ก็คือสิบ่มาฮอดทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ แล้วก็ทางผู้ติดตามเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ ที่ติดตามบ่าวบุญเผยมา แล้วก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ มาฮอดจอดเถิงแล้วพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายห่างพี่น้องเนาะ เว้าหลายก็ โอ้ย ยังหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs> ซุมื้อนี้ก็คือเว้าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ปรับเปลี่ยนกันไป มื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็มามอบเครื่องให้ทางอ้ายคำใบเพิ่น ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่าทางเอื้อยเพิ่นอ้ายเพิ่นสิดีมุกดีใจส่ำใด ที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อข้าวมาให้ แล้วก็ซื้อเครื่องใช้ต่างๆ เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็เห็นแต่ว่าผ้าบัดเพิ่น หรือว่าผ้าสแลมพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลิวเพลิงเพลิงอยู่พี่น้อง ลมแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังกระสอบกระสีเพิ่นก็มาแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังทันได้มุงเทื่อ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังยากเวียกของเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเนาะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามานำกันกับทีมงานคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ ทางบ่าวจิต บ่าวคำพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ บ่าวคำบ่ได้ถอดหมวกเลย คือสิหนาวแฮงเนาะ
หนาว โคตรโหดีเนาะ
<laughs>
ลมพัดเลย หนาว
ข้อยว่าบ่าวคำบ่ได้หนาวส่ำเจ้าดอกข้อยว่า
เป็นไง
เจ้าคือนั่งคดคือสั่นหยอกๆ อยู่ข้อยว่าเนาะ
โอ้ย ก็เย็นอยู่เลย
เย็นอยู่บ่
สามตัวบัดนี้
สามตัวพุ้นนะ ใส่เสื้อมามื้อนี้
สามตัว
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเว้าได้ก็ยา
ฮะ
ไปสิเว้าได้ไหนก็ยา
ร้อยได้ก็ยา
เออ หนาว
กันไว้ก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> เอา โอเคเนาะ ทางบ่าวจิตบ่าวคำเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ โดย พี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ เด้ เพิ่นลงมาต้อนรับอย่างดีแล้ว สบายดีเด้อเด้อเนาะ คือได้ยินแต่เสียงลมหมดนี่ คือสมอยสมีอยู่ ไปทางไหนเบิดล่ะ
ไปแล้ว
ไปไส
ไปโบสถ์
ไปโบสถ์
โดย
โอ้ อยู่แต่เอื้อยผู้เดียวนี่
โดย
ทั้งน้องออน น้องอิด น้องใจไปเบิดเลย
ไปเลย ไปหมดเลย
โอ้ โดย โดย พี่น้องเอ้ย ก็อยู่แต่เพิ่นอยู่นำเฝ้าเฮือนเนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้มุงพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังปลิวพลักๆ อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายเพิ่นยังคาเวียกอยู่
โดย
อ๋อ หนาวบ่แฮงบ่คืนนี่
หนาวแฮง
หนาวแฮง
โดย
ใช้ว่าเพิ่นซื้อเครื่องมาให้ ไปเบิ่งไปเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เด้ ทางเทิงพุ้นเนาะ โดย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นเครื่องไว้ก่อน ทางเอื้อนเพิ่น จักเพิ่นแล่นไปหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เถอะ หมุนป่าหมุนดอนไปพี่น้องเอ้ย บาดนี่ ไปได้ไดฮะ ว้าเถอะพี่น้องเอ้ยเนาะ คนลุกกุ๊กกัวบาดนี่ เป็นหยังเอื้อยนั่น ฮะ เป็นได้ได เอาดูบ่ อ๋อ เฮ็ดได้ฉบับนี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เฮ็บ ใส่ อ๋อ ดูลงบ่อน่ะ
โดย
มีแต่ช่วงขี้ดินใช่เนาะ
โดย
เฮ้ย มันมีอันเดียวว่าส่วนเจ้าน่ะ
มีอันเดียวแหละ
มีอันเดียว
โดย
อ้าว เออ ทันอยู่บ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ ทันอยู่เนาะ
โดย
โอ้ มันอยู่แต่บนหัวลงหั่นซื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเอื้อยเพิ่นดุพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอื้อย ใกล้แล้ว เอาเส้นใส่เลย ใกล้ชีวิตแล้วบอลนี่ ใส่บอลขึ้นแฮงนี่ นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ลงแฮงบักใหญ่นึงกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ วาบลงหั่นว่ะเนาะ ไหม้แฮงเด้
ควันแฮง
ควันนี่ เออ จะไฟพักนั่นเนาะ
โอ้ย
เออ อยู่แถวใกล้บ่มีบ่
บ่
ดุบ่เมื่อคืนนี่กะ
โดย
โอ้ โอ้ มันต้องเบิ่งตลอดเด้นี่เนาะ
โดย เตานี่เบิ่งตลอด
โอ้
เตาอันนั้นเตาปูนแค่นี้ เตาปูน
โอเค พี่น้องเนาะ ถือว่ามีแต่บ่อนนี่แหละเอื้อยเนาะ เอื้อยเนาะ
โดย
บ่อนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ควันก็ลุกกุ๊กกัวพี่น้องเอ้ย กินนี่เนาะ เอาเพิ่นดุ เพราะว่าอ้ายเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ให้ทางเอื้อยเพิ่นเบิ่ง เด้บ่อนนี้เด้ นี่บ่อนนี้ ใส่บ่บ่อนนี้กะ โอ้ย เตาดุพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อ
มันยากเตาแบบนี้
ยากบ่ ยากขี้ดินเนาะ เอายากดินมาใส่พี่น้องเอ้ย อ๋อ เด้อ ฮะ อยู่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อยู่แล้วบ่เอื้อย
อยู่แล้ว
โอ้
คุณปอย
โดย โดย ก็ถือว่าทั้งอยู่เบิ่งเตาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ทางอ้ายเพิ่นไปโบสถ์เนาะ
ไปโบสถ์
ไปแต่เช้าพุ้นบ่
โดย แล้วนมัสการก็ไปแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้เจ้าน่ะ
กับอันนั้น อันป้าแพงให้อันนั้นไก่
ไก่
โดย
โอ้
บ่มีแนวกิน
โดย โดย เป็นจั่งใดนี่ความรู้สึกมื้อนี้ ทั้งเพิ่นได้ซื้อข้าวแหน่ แล้วก็มีทั้งไฟโซลาร์เซลล์แหน่
ข้อยก็ดีใจนำแล้ว
ผ้าห่มแหน่เนาะ ดีใจบ่
โดย
คือสิแบบเพิ่มความอบอุ่นขึ้นมาได้บัดนี้เนาะ
โดย
เมื่อก่อนยังแบบว่าญาติแบบผ้ากับพื้น พื้นสองพื้นเนาะ
โดย
อุ่นพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็หนาว
โดย
จักหน่อยก็คือเพิ่นสิได้หลังคงหลังคาใหม่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าอ้ายเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
โดย
ยังแล่นเวียกอยู่ อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อเจ้าสิได้มุงอยู่จักเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นมาก่อน ถือว่าดีมุกดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไล่ผ้าห่มจักผืนก็เอื้อย
สองผืน
สองผืน
โดย
ไฟโซลาร์เซลล์เด้
สอง
สอง
โดย
ข้าวเด้
สอง
ข้าวก็สอง
โดย
อย่างละสองเลย
โดย
โอ้ น้องอิด น้องออน น้องใจมาบ่แลงนี่ป้าเนาะ
โดย
คือว่ามีของเพิ่นอยู่ มีหยังของเพิ่นน่ะ
หยัง
ของน้องอิดน้องออนคือว่ามีอยู่
บ่มีแล้ว
ฮะ
บ่มี
มี
อ๋อ เชื่อนะ
บ่ มื้อนี้แหละนี่
เออ อันนั้น
มีหยังก็เป็นหยัง
เกิบ
เกิบเนาะ
โดย
ได้ผู้ละคู่
โดย
โอ้ คือว่าเห็นทั้งพ่อเพิ่นเว้ามื้อนั้นว่า น้องเพิ่นบ่มีเกิบใส่
โดย
อนุญาตเกิบพ่อแล้วก็แม่ถือไปแน่เนาะ
นี่ก็เกิบอันนั้น นางงอนไปถือไปแล้วเกิบข่อย นี่เกิบพ่อ
เกิบพ่อ
โดย
บัดนี้ทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ดีใจนำครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย โดย มามื้อแลงนี่ก็ค่ำบ่เพิ่นมา
ค่ำแล้วจึงมา
คือแบบว่าวันอาทิตย์นี่ไปซุมื้อบ่
โดย ไปซุมื้อซุมเฮา
เฉพาะวันอาทิตย์บ่
โดย
โอ้
บ่ได้อยู่
ไกลบ่ไปโบสถ์อยู่ไส
นั่นโบสถ์มันหานอันนั้นแต่อันนั้นคิวเด้ มันแต่คิวพุ้น
อยู่ตลาดบ่ ใกล้บ่ตลาด
โดย ใกล้ๆกับตลาดนี่
โอ้ แลงนี่สว่างเลยแลงเนาะ
โดย
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ละมื้อนั้นใช้หยังซะ
ดีใจเด้เนาะ ใช้ที่กับนั้นมันแบบเยืองโคมนี่นะ
โคมบ่
โดย
โอ้ เวลาสิเฮ็ดหยังในนี่ก็ใช้โคมหมู่เดียวยึง
โดย
หมู่หนึงก็ง่วงมืดอยู่หั่น
โดย
เฮ้อมื้อแลงนี่คือสิมีสว่างทั้งในเฮือน
โดย
สว่างทั้งลงมากลางอีก
โดย
สองดอกเด้เนาะ
โดย
คือสิแบบเดียวมาแต่ไกลก็โอ้หุ่งแล้วเฮือนเราคักแล้วเนาะจังหน่อยได้สังกะสงกะสีมุงหลังคานี่แฮงอบอุ่นขึ้นไปหลายบัดนี้
โดย
ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจนำ
ดีใจนำเอื้อยแน่เนาะ
โดย
โดยฮะถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะทั้งเอื้อยเพิ่นก็แล่นมาอันน่ะส่วนดินใช้เตานี่เตาเพิ่นดุพี่น้องเอ้ยเนาะพอแต่ลมกับเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นโดดมาเบิ่งนี่เตาดุเบิดแต่พอแห้งล่ะพอน้องงอนสิหายเพิ่นเนาะ <laughs> บอกให้เบิ่งเตาว่าซั่นเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าดีมุกดีใจกับเอื้อยเพิ่นแล้วก็ครอบครัวของอ้ายคำใบเนาะ
โดย
น้องออนน้องอิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดซอยเข้ามาก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เนาะโดยหลายๆเด้อเนาะจังใดก็ขอให้เอื้อยเพิ่นอวยชัยพรทั้งผู้ใหญ่เพิ่นแน่เนาะ
อวยพรเด้อยินดีไม่แห้ง
โดยโดย
ตลอดปลอดภัย
โดย
มันยาวต่อ
ได้อบอุ่นเนาะโดยโดยโอเคทางบ่าวเผยก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อเนาะ
โดย
แล้วมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยสบายดีเด้อเด้อเนาะ
สบายดี
โดยนะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้ลมกับทั้งเอื้อยเพิ่นดีมุกดีใจเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นจัดสุดใหญ่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล่นมาพอดีแท้เตาพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ทันเมื่อกี้นี่พอแต่โอ้ลมเพิ่นอยู่ทางบ้านโลดทางเฮือนนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็แล่นมาส่วนขี้ดินใส่เตาเพิ่นเพราะว่าเตาเพิ่นดุพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ถือว่าตอนนี้ก็บ่เป็นหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโดยบ่เผยมาฮอดนี่ก็ถือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็ได้มอบแล้วเนาะแต่ว่าหลังคงหลังคาเพิ่นนี่ยังบ่ทันใช้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อสังกะสีมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยโอเคก็จะได้ขอตัวจบคลิปไปเลยพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้น้องอิดน้องออนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปโบสถ์นำพ่อว่าซั่นเนาะแต่เช้าๆพู้นพี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย